ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก็ เหรียญมีมตัวหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงมานานละ นั่นก็คือ Dogelon Mars นะครับ หรือ Elon ก็เข้าร่วมกับระบบนิเวศของ Ice Open Network นะครับ ตัวย่อคือ ION ซึ่ง การ เข้าร่วมเนี่ยนะครับ ION ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานพวกบล็อกเชน นะครับทำพวกแอปพลิเคชัน DApp ในการขยายเทคโนโลยีพวกเว็บ 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันปรับขนาดและควบคุมโดยผู้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือตัวของเว็บ 3 นั่นแหละ แล้วก็ตัวของแอปพลิเคชันหรือ DApp นะครับ ก็มีการประกาศเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมปี 2025 นะ อันนี้ก็โพสต์ตั้งแต่ 8 ตุลาคมปี 2025 แต่ผมเพิ่งเจอนะข่าวเนี้ยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่า Dogelon Mars เนี่ย ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่วาฬค่อนข้างถึงเยอะนะ ในปี 2021 ตอนนี้ไม่รู้ทิ้งไปยังนะครับ ซึ่ง Dogelon Mars เนี่ย เคยระเบิดราคามาทีตอน ปลายปี 2024 นะครับ ช่วงที่ Dogecoin ขึ้นดีๆนะ ตอนนั้นก็ จาก 06 ตัวก็ไป 05 ตัวประมาณ 8,000 9,000 เลย แล้วก็ กลับมาที่เดิมอีกแล้วนะ เสียดายมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ นะครับ เพราะว่าเราก็พอรู้อยู่แล้วแหละว่า สภาวะตลาดมันเป็นอย่างเงี้ยนะ มัน เล่นอะไรมันก็ยากหน่อย ต่อมาก็จะเป็นเหรียญชื่อว่า Giggle นะครับ GIGGLE นะครับ เหรียญตัวนี้มีความสัมพันธ์กับ CZ นะ เราก็เขาบอกว่ามันเป็นเหรียญมีมนะครับตัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหรียญมีม แต่ CZ บอกตัวนี้ไม่ใช่เหรียญมีมนะ แต่ยังไงก็ดูออกมีมอยู่ดีอะนะครับ อันเนี้ยตั้งเป็นกองทุน Giggle ด้วยนะครับ เขาก็ทำงานเรื่องของบริจาคนะครับ เพื่อจะทำเรื่องของ Giggle Academy นะครับ ก็คือพวกห้องเรียนพวกมหาลัย นะครับ ก็น่าจะเป็นหลักสูตรของเขา นะครับ ซึ่งชุมชนเครือข่าย BNB นะครับ ก็จะบริจาคส่วนหนึ่งของธุรกรรมให้กับ Giggle Academy นะครับ ซึ่ง เขาจะมีการเก็บ ธุรกรรมบนเครือข่าย แต่ละธุรกรรมจะมีภาษี 5% นะครับ ก็จะแบ่งเท่าๆกัน ระหว่างการซื้อขาย ก็จะถูกแปลงเป็น BNB แล้วส่งไปยังกระเป๋าเงินบริจาคของ Giggle Academy นะครับ และรูปแบบการซื้อขายในแต่ละวันก็กลายเป็นกิจกรรมเพื่อการบริจาคโดยเฉพาะนะครับ ปัจจุบันการระดมทุนไปแล้วประมาณ 11,466 BNB หรือประมาณ 11.46 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดังนั้น Giger เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นมีม แต่ก็ยังใช้มีมอยู่นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีมีมลูกผสมอะไรออกมาแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะ ก็อย่าไปยึดติดมากนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Giger เนี่ย คือมีอุปทานแค่ 1 ล้าน Giger เท่านั้นเอง ดังนั้นราคาจะไปสักหมื่นหรือแสน มันพอเป็นไปได้ นะครับ เพราะว่า 1 ล้านน่ะ น้อยกว่า Bitcoin อีกนะครับ น้อยกว่า Ethereum น้อยกว่า BNB เยอะเลยนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ย ขั้นต่ำถ้าเกิดคุณอยากจะเสี่ยงกับมัน ผมแนะนำนะครับ มีอย่างน้อยประมาณ 10 เหรียญก็พอละ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก CCBNB นะครับ โพสต์วันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2025 โอเคครับ ท่านใดสนใจสำหรับ กระดาน Bitget นะครับ ก็สามารถเข้าไปฝากเหรียญเปเป้ได้ ดอก 5 ถึง 10% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน โอเคนะครับ เรามาถึงอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญทรัมป์ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ 9.5 หรือ 9 ดอลลาร์ กำลังจะทะลุไป 10 นะครับ จะสิ้นสุดที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ขั้นต่ำเนี่ย ผมอย่างน้อยมองคือ 12 นะครับ อาจจะไป 12 อีกแนวต้านคือ 16 นะครับ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยไปถึง 16 ที่ Bitcoin เพิ่งวิ่ง120,000เนี่ยนะครับ ประมาณ 120,000เนี่ยนะครับ ในช่วงกลางปีก็วิ่งไปถึง 16 ในช่วงนั้นก็อยู่ดี Bitcoin ก็ปรับขึ้นถึง 120,000นะครับ 120,000
กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่ 10 คนนะครับ ในราคา 3,500 บาท
ทำให้ราคาตัวนี้เด้งไปถึง 16 ดอลกว่าๆนะครับ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน นะครับ อาจจะชน 11 นะครับ หรือเข้า 15 16 หรือจะไป 21 นะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่เกิน 34 นะครับ น่าจะหยุดกันที่ตรงนั้น นะ ซึ่งเราก็ต้องดูโมเมนตัมของมันอีกทีนะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นเหรียญที่กาวได้ดีเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเจออุปสรรคอะไรหลายอย่าง นะครับ ก็ซื้อขายกันอยู่ที่ 8.37 ใช่ไหมในวันนี้นะครับ เราก็ลงไปตอนนี้คือ 7.5 หรือประมาณ 7 ต้นๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาละ นะครับ เนื่องจาก Bitcoin มันมีการกลับตัว และ ค่าเส้นเฉลี่ย EMA เหนือเส้นหลัก นะครับ ล้มเหลว ผู้ขายแทรกแซงนะครับ ไปที่ระดับสูงสุดคือ 8.95 ดอลลาร์สหรัฐ และบีบให้ราคากดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะสั้น เนื่องจากกระแสเงิน ที่ไหลเข้าแสดงถึงการกระจายตัวใหม่ นะครับ การเคลื่อนไหวของโมเมนตัม ของเขาก่อนขาลงเป็นวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งการปฏิเสธแนวโน้มเนี่ย หลักเนี่ยคือหยุดการพุ่งนะครับ ก็น่าจะอย่างนั้น นะ ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของกราฟรายวันเนี่ย EMA ขึ้น EMA 20 วันเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 7.53 ก็คือแนวรับเนี่ย เราก็ ตัวของค่าเฉลี่ยขึ้นที่ 50 วันอยู่ที่ 7.42 100 วันอยู่ที่ 7.99 นะครับ 200 วันอยู่ที่ 9.57 เป็นแนวโน้มหลักนะครับ ซึ่ง ต้องดูว่าผ่านไหมรอบนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้า ผมก็ฝากทุกคนที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะ เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มของ เหรียญมีมอย่างเปเป้โฟกี้ชิบะนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ และสุดท้ายนี้นะครับ พอดีผมมี ตัวของ เสื้อช่องนะ อันนี้ผมก็ใส่นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 3 ลายด้วยกันเนาะ นี่ช่อง Rich Moon Coin นะครับ Amazing Moon Story นะ แล้วก็ Coin New Moon นะครับ มี3สีเลย นะ พวกนี้เป็นเสื้อกีฬานะครับ เราก็พอเวลาเล่นเนี่ย มันก็เหมาะเล่นกีฬา นะ มันก็ มันไม่ค่อยอับเหงื่อ นะครับ เหงื่อมันมีการระบายได้ดี นะครับ เสื้ออย่างดีเลย ราคาประมาณ 399 นะครับ Pre-order อยู่ที่ 299 นะ ประมาณนั้น นะครับ ถ้าเกิดได้ Pre-order ก็จะถูกลงหน่อย แต่ตอนนี้ก็มีอยู่ในสต็อกแล้ว ถ้าเกิดอยากจะซื้อก็ซื้อได้เลย มีจำนวนจำกัด นะครับ มีแค่ประมาณ รายละ 10 ตัวเองนะครับ ใครจะซื้อก็ สามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ ช่วงนี้สีดำมันจำเป็นต้องใส่นะครับ ก็ขอเป็นทางเลือกตัวหนึ่งแล้วกัน สำหรับเสื้อสีดำสวยๆตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาคุยกันในกลุ่มได้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ตัวของเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ